สวัสดีครับมาพบช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะมาดูกวักมรกตนะครับวันนี้อยู่ใน กวักด่างเหลือง ก็เป็นต้นที่ ชำไว้นานแล้วนะครับก็จะไปดูว่า แต่ละต้นนี้หัวใหญ่หัวโตขนาดไหนแล้วก็มี หน่อมี กิ่งมีอะไรออกมาหรือยังนะครับก็เดี๋ยวไป ชมกันเลยนะครับนี่ กิ่งนี้นะครับนี่ขี ลายมาเลยนะครับ แต่ยังสียังไม่เข้า ตัวนี้ก็690 บาทนะครับ ก็ไปดูต้น ที่ ชำไว้กันก่อนดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นชุดที่ชำไว้นะครับก็จะมาเปลี่ยน ดินให้นะครับก็ดูต้นแรกเลยแล้วกัน ต้นนี้นี่รากตรึมเลยนะครับรากเยอะมาก แล้วก็ดูหน่อนะครับ3 4กำลังจะแทงมาอีกนะครับ ก็ลายประมาณนี้นะครับมาจากโคน โคนนี้ใหญ่มาก นี่ก็คือความ ไม่แน่นอนของ กวักมรกตนะครับก็คือ ไม่ได้ ลายจัดเยอะนะครับ แต่ก็ หน่อออกมาเนี่ย ด่างจัดๆทั้งนั้นเลย นะครับก็มีทั้งฝั่งเผือก นะครับต้นนี้เดี๋ยวเปลี่ยน ดินเพิ่มดินให้นะ ต้นนี้ก็ใครรับก็อยู่ใน ราคา เอาเป็น สัก450นะครับ450 บาท นะ รวมส่งเลยนะครับต้นแรก มาดูต้นถัดไปครับ นี่นะครับก็คือแกะ หรือออกมาก็คือเตรียมที่จะเปลี่ยน ดินนะครับเปลี่ยนดินให้เพิ่มดินให้อันนี้ ก็ด่างดีนะครับถือว่าด่างดีแล้วก็มียังไม่มี หน่อแทงมาแต่ก็จะมีปุ่มออกมาแล้วนะครับให้เห็น สีชมพูแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะ เป็นต้นด่างได้นะครับ นี่ใบอาจจะสวยได้ หรือมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเผือกนะครับก็ต้องไปลุ้นกันเอานะครับถ้าใครสนใจรับต้นนี้นะครับก็ คิดด้วยนะครับ เอาเป็น150รวมส่งนะครับ ต้นถัดไปครับต้นนี้มาแล้วครับมี1 2นะครับ2ข้างหลังก็ใบด่างอยู่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะด่างไหม แต่ก็หัวใหญ่ครับ ไปปลูกสวยๆได้ก็ ราคาเดียวกันแล้วกัน150รวมส่งครับ ที่3ครับนี่มาแล้วด่างแล้ว มาจาก ไม่ใช่โคนนะครับเป็น ชำแบบตัดใบนะครับแล้วก็มีก้านติดด้วย นี่ก็แทงมาแล้วข้างล่างนะครับ ก็กิ่งนี้ก็ เอาเป็น150รวมส่งเอาราคาเดียวแล้วกันนะครับราคาเดียวยกเว้นต้นใหญ่แล้วกันนะครับ ต้นนี้ครับนี่ใบ ชำมา2ใบหูกระต่ายนะครับก็แทงมาแล้ว1นะ ใหญ่ๆโตๆกันเลย อันนี้ก็น่าจะมาอีกแล้วนะครับ150นะครับ ตัว ถัดไปครับต้นนี้ครับ ด่างๆแบบนี้นะแต่ใบออกมานะครับนี่คือความแน่นอนคือความไม่แน่นอนได้ใบสวยๆไปใช่ว่าจะ หน่อออกมาจะด่างสวยนะครับ นี่ก็คือเสน่ห์ของ การชำกวักนะครับ ถือว่าไม่เสถียรเลยนะคนไหนที่ชอบใบ ด่างๆสวยๆไปนะครับโอกาสที่จะออกเผือก ก็มีสูงโอกาสที่จะด่างสวยก็มีเช่นกัน นะก็ต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆนะก็คือ เรื่องราวของการปลูกต้นไม้นะครับเป็น อะไรที่น่า ศึกษาและก็น่าเรียนรู้นะครับ ตัวนี้ก็150ครับ ต้นผัดไปครับ นี่นะครับออกมาแล้ว ด่าง ครึ่งเผือกครึ่งนะครับไปดูลายก้านของเขา นี่นะครับ ชมพูสวยเลยนะฝั่งชมพูหวานหวานนะครับ มีเส้นนิดนึงก็ออกเผือกครับฝั่งหนึ่งก็ ด่างครับ หัวใหญ่ๆแล้วก็ มีออกมาแล้ว นะครับจะแทงออกมาแล้วฝั่งนี้ก็ต้องไปตามลุ้นฝั่งนี้จะออกเผือกไหมแต่สีชมพูเลยนะครับก็น่าออกมาด่างนะ นี่หัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็150ครับ แบ่งกันไปปลูกครับ มาดูอันนี้ครับอันนี้ชำก้านครับ หน่อออกมาแล้ว นะก็ แต่หัวนี่เล็กนะครับหัวเล็ก ใครรับก็150เหมือนกัน ไม่รับก็คงต้องปลูกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มาอีก ขาวมาเลยนะครับขาวจั่วมาเลย ก็ ฝั่งใบเขียวด้วยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมา ด่างไหมหรือจะเขียวก่อนนะครับแต่ดู ก้านเขา นี่ครับก็เอาไปปลูกนี่ฝั่งนี้ออกมาแล้วนะครับชมพูแล้ว นะก็150 บาทครับรวมส่ง อันนี้ก็ ลายแบบนี้นะครับ ก็ออกมาแล้วนี่นะครับ เล็บอาจจะดูสกปรกนิดนึงครับเพราะว่าเพิ่งรื้อออกมาแล้วก็ ทำคลิปเลยนะครับไม่ได้ ทำความสะอาดก่อนต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มาแล้วนะครับ ชมพูก็ดูมีอนาคตเผื่อใครสนใจรับ150 บาทครับ อันนี้บ้างครับอันนี้ออกมาเขียวเลย นะก็ ยังไม่ แน่ใจนะครับ อันนี้ก็100นะครับ100รวมส่ง อันนี้เพราะว่ายังไม่เห็นเขี้ยวอะไรไม่เห็น หน่อเขาออกมานะ อันนี้ก็น่าจะที่ยุบๆไปน่าจะเผือกนะครับ เผือกกับเขียว100อันนี้ก็ มาแล้วครับ ด่างออกแบบนี้ นะแล้วก็นี่ครับมาแล้ว ก็150รวมส่งครับ ส่วนนี่ครับเป็นใบกลุ่มที่ ออกมาแบบเผือกเลยนะครับเผือกแล้วเผือกอีกนะครับ เผือกแล้วเผือกอีก อันนี้ก็ คงจะ ไม่ได้ขายนะครับ ใครจะ รับ3หน่อนี้ไปปลูกเล่นๆก็ขอค่าส่งแล้วกันนะครับ ขอค่าส่ง สัก80 บาทนะครับเดี๋ยวส่งให้3ต้นนี้นะครับ นะ นี่เป็นชุดแรกสำหรับกวักมรกตด่างเหลืองครับ อันนี้ก็ยังเป็นต้นเล็กนะครับนี่ใบใหม่ หน่อใหม่ออกมานะครับก็มีด่างแบบนี้นะครับแล้วก็ มีเผือกนะ ใครที่ชอบแบบน่ารักน่ารักไซส์มินินะครับก็ อันนี้ได้ครับ150รวมส่งเช่นเดียวกัน มี2กระถางข้างบนนี้ข้างล่างนี้ก็มีครับก็จะมี ออกมาแต่ตัวนี้เป็นใบเขียวหน่อยนะอันนี้ยังไม่ได้รื้อให้ดูว่าหัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ก็ใครรับก็150เหมือนกัน150รวมส่ง นี่นะครับ ก็คงจะใบด่างแบบนี้ก็คงจะวนไปนะครับก็จะมีเขียวบ้างด่างบ้างก็ ลองเอาไปลุ้นดูแล้วกันนะสำหรับกวักมรกตนะครับ ช่วงนี้ก็กวักมรกตก็ถือว่า อยู่ใน กลุ่มต้นไม้ที่ ได้รับกระแสนิยมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ ด้วยความ มีราคาสูงนะครับก็จะมีการแบ่งเป็น ตัดสดนะครับเป็นกิ่งเป็นใบนะ แต่ก็ต้องบอกว่าการลุ้น ในแต่ละใบแต่ละกิ่งนะครับ ก็ใช่ว่าจะ สมหวังกันทุกท่านนะครับก็ยังมีออกมาแบบเผือกให้เห็นหลายๆคนหลายๆท่านเลยทีเดียวก็ต้อง แล้วแต่เรียกว่าแล้วแต่บุญวาสนาของใครของคนนั้นแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคน ปลูกต้นไม้คนรักต้นไม้แล้วก็กลุ่มที่ เรียกว่ารักกวักมรกตนะครับก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ